ข้อ 46 ขี้เหล็กเป็นไม้ดอกที่ไม่น่าสนใจเลยสำหรับฉัน เพราะเป็นไม้ถูกๆที่ใครก็เก็บมากิน เป็นดอกไม้ที่ใช้เช่นเดียวกับดอกโสน ข้อความนี้กล่าวถึงเรื่องใด ข้อ 1 ดอกไม้เป็นอาหารได้ ข้อ 2 กินดอกขี้เหล็กและดอกโสนได้ ข้อ 3 คนเขียนไม่ชอบดอกขี้เหล็ก ข้อ 4 ฉันไม่กินดอกไม้ อ่ะ ข้อนี้เขาพูดถึงอะไร เขาพูดว่าอะไรเอ่ย ถ้าน้องอ่านนะ น้องค่อยๆแปลความไปทีละบรรทัดเลย เขาบอกว่าขี้เหล็กเนี่ยเป็นไม้ดอกที่ไม่น่าสนใจสำหรับฉัน เพราะว่าเป็นอะไรเอ่ย เพราะว่าเป็นดอกที่สามารถเก็บมากินได้ ก็เหมือนสโหนที่เก็บมากินได้เหมือนกันถูกปะ ถ้าจะพูดว่าข้อความนี้กล่าวว่าอะไรน้องต้องอ่านทีละข้อ ข้อ 1 บอกว่า ดอกไม้เป็นอาหารได้ก็จริงถูกปะ แต่เขาพูดคำว่าดอกไม้นี่มันกว้างไปเพราะเขาพูดแค่ดอกขี้เหล็กกับดอกสโหนฉันข้อนี้ก็ไม่น่าจะถูก ส่วนข้อ 2 กินดอกขี้เหล็กและดอกสโหนได้ อันนี้ก็คือถูกถูกปะว่าเฮ้ยสองอันนี้เป็นดอกไม้ที่กินได้ ส่วนข้อ 3 คนเขียนไม่ชอบดอกขี้เหล็ก คือเขาไม่ได้บอกว่าไม่ชอบแต่เขาบอกว่ามันไม่น่าสนใจเพราะว่ามันถูกแล้วก็ใครๆก็ไม่ได้สนใจเอามาทำเป็นสิ่งประดับแต่เอามากินถูกปะฉะนั้นนี้ก็ผิด ส่วนข้อ 4 ฉันไม่กินดอกไม้ จริงๆเขาอาจจะกินดอกไม้อื่นๆก็ได้ที่เขาไม่ได้พูดถึง และการที่เขาบอกว่าการที่มีขี้เหล็กเนี้ยกินได้ ดอกสโหนก็กินได้ เขาไม่ได้พูดว่าเขาไม่กิน แต่เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าดอกไม้พวกนี้มันไม่มีค่ามากกว่า ฉะนั้นข้อนี้ก็ผิด เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือ ดอกไม้ทั้งสองชนิดเนี้ยกินได้นั่นเองก็ต้องตอบข้อ 2 นะคะ